โรงพยาบาลเขาไปห้าหมอโรงพยาบาลหมอให้เขานอนเปิดข้างนี้มาบ้านน้อยเอออยากเล็กน้อยลองให้อิงสานให้ได้บ่ มัน ครับครับเพราะว่าผมมาเพียไว้ ไม้มันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เข้ามาก่อนให้เข้ามาแล้วเอารถมาไว้แล้วเราไปจุดแกมันนั้นเอาแล้วเอาน้ำ ดับลงมัน คือไม่ตรง รอรอรอแป๊บนึงรอรอรถน้ำรอพอดีประธานอบตแล้วก็เอารถน้ำมาจอด
ที่เลยฝั่งเก่านี่ก็มีด้วยนะครับ
ฮะ น้องว่ะ ไม่อยากเข้าเลยพี่เจ๊ งูเหลี่ยม
เอาใส่รถไปไปช่วยกัน
มันเป็นของธรรมดาเนี่ย
เอาลูกเก็บลูกไว้ลูกน้อยไว้ดีนะน้อง ตายหมวก
เจอแม่นึงเลย
เนอะ โดนไหมฮะ ไหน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 ตรงไหน โอ้โห
โดนไปแล้ว
กี่กี่แม่
แม่เดียวครับ
ปวดไหม
โบครับ
เขาเรียกรังแตนอะไรครับ
ป้าก็ไม่รู้ว่าแตนอะไรเนาะ
อ๋อมันมาอยู่ยังไงฮะ
มันมายังไงไม่รู้
อืม เยอะไหมครับ
ก็ประมาณกี่ กี่หลังอะร้อยหรือ
เป็นร้อยอะเนาะผมว่าครับเป็นร้อยหลัง
เป็นร้อยอะ
แล้วแล้วแล้วญาติอยู่กันกี่คนครับน้องชายอยู่กันกี่คน
อยู่กันสองคน
อืมแล้วเขาอยู่กันยังไงมันต่อยไหม
ก็ต่อยมั่ง
อืม
ต่อย ทุกวันอะ
ก็ ครับก็คือเคยกำจัดไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
แต่ก็ไม่หนี
ค่ะเขาไม่หนี
อืมทีนี้ก็ต้องให้กู้ภัยและอบตเขามาช่วยฉีดยาพ่นเนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับเห็นว่าเมื่อวานนี้ตอดช่างที่เขามาทำบ้านอยู่ใกล้ๆใช่ไหมฮะ
จ้ะเนี่ยบ้านเนี่ยทำใกล้ๆกันนี่แหละ
แล้ว แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็เขานอนโรงพยาบาลนะ ก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร
อืม เขาเขาไปเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
เขาแพ้ จ้ะ
แพ้เลยตอนนี้ยังไม่ออกใช่ไหมครับ
แพ้เลย ยัง
ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเนาะ
จ้ะ
อืม มันดุใช่ไหมฮะ
ก็มันดุนะ
อืมดุมากเลยอะเนาะ
ดุมากเลย
ครับ ปกติน้องชายอยู่กันสองคนใช่เนาะ
จ้ะเขาก็ สติไม่ค่อยดียังต้องกินยาตลอด
อ่า สติไม่ค่อยดีเนาะ ครับก็เขาก็ทนอยู่ได้
อยู่ได้มันเยอะเลย
มาอยู่นานยังครับเนี่ย
โอ้หลายแล้วเป็นปีๆแล้วมั้ง
เป็นปีแล้วเนาะ
อ่า
แต่ก็
มันเยอะขึ้นเรื่อยอ่ะ
อืมกำจัดทีไรก็ไม่ออกอีกที
ไม่ออกสักที
ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่อบตเอา เอายามาพ่นใช่ไหมฮะ
ยาพ่น
ยาฆ่าแมลงใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อืม